สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆค่ะ จากข่าวที่คุณธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจไปร่วมแข่งวิ่งเทรลที่เบตง
ครับ งาน Amazean Jungle Thailand by UTMB ที่ยะลา ระยะทางนี่109 กิโลเมตรเลยนะครับ
โห 109 กิโลเมตร ตามข่าวจาก Daily News นี่เขาใช้เวลาไปเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ประมาณ 30 ชั่วโมง 2 นาที กับอีกนิดหน่อย 2 วินาที แต่ที่น่าสนใจกว่าตัวเลขคือคำพูดเขาเองเลยครับ
ว่ายังไงคะ
เขาบอกว่าเป็นการวิ่งที่เจ็บปวดทรมานกว่าที่เคย แต่ก็สุดประทับใจด้วยครับ
เจ็บปวดแต่ก็ประทับใจ นี่แหละค่ะที่อยากชวนคุยว่าอะไรที่ทำให้มันประทับใจขนาดนั้น ทั้งที่บอกว่าทรมานกว่าเดิม
ครับ ประเด็นหลักๆ ที่เขาเน้นเลยก็คือเรื่องของชุมชนครับ พลังของการมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่
ชุมชนเข้ามาเกี่ยวกับการวิ่งเทรลโหดๆแบบนี้ยังไงคะ
เขาเล่าประสบการณ์ตรงเลย แบบว่าตอนวิ่งผ่านหมู่บ้านบนเขา ตัวก็มอมแมมเหนื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ก็มีชาวบ้านออกมาทักทาย ชวนล้างหน้าล้างตา หรือตอนวิ่งเข้าเมืองเนี่ย ก็มีเสียงเชียร์ตลอดทางเลย
อ๋อ คือไม่ได้วิ่งกันเองเงียบๆ แต่มีปฏิสัมพันธ์กับคนในพื้นที่จริง
ใช่ครับ เขาบอกว่ามันต่างจากงานวิ่งอื่น ๆ ที่บางทีคนในพื้นที่อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของงานเท่าไหร่
ๆ แบบนี้เองที่เขาบอกว่ามันสุดประทับใจสินะคะ
ครับ แล้วเขาก็มองว่าไอการมีส่วนร่วมแบบเนี้ยมันสำคัญมากที่จะยกระดับงานจากแค่ระดับท้องถิ่นไปสู่ระดับโลกได้
เหมือนที่เขาเคยไปวิ่งต่างประเทศมา
ถูกต้องครับ เขาเปรียบเทียบกับงานใหญ่ ๆ ระดับโลกที่คนทั้งเมืองออกมายืนเชียร์เหมือนภูมิใจในบ้านตัวเอง เขาก็มองว่าเบตงกำลังไปทางนั้น
คือมันสร้างบรรยากาศที่มันอบอุ่น มีเสน่ห์ ไม่ใช่แค่การแข่งขันกีฬาอย่างเดียว
ใช่ครับ มันเป็นธรรมชาติมาก ๆ ทำให้นักวิ่งรู้สึกว่าไม่ได้สู้คนเดียว
นอกจากเรื่องชุมชนแล้วเรื่องการจัดการงานล่ะคะ เขาว่ายังไงบ้าง
อันนี้เขาก็ชมนะครับ ชื่นชมทีมงานอาสาสมัคร การดูแลตามจุดต่างๆ บอกว่าดีขึ้นกว่าครั้งก่อนๆ ที่เขาเคยมาเมื่อสัก 4 ปีที่แล้ว
แสดงว่ามีการพัฒนาเรียนรู้กันไป
ครับ ชัดเจนแหละ
ทีนี้มีอีกเรื่องที่น่าสนใจมาก คือเรื่องเงินเงินทองทอง การลงทุนกับแบรนด์ UTMB
อ๋อ ครับ เขาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน ทราบมาว่าค่าลิขสิทธิ์ UTMB เนี่ย
ค่ะ
แพงไหมคะ
ก็หลัก 10 ล้านบาทต้น ๆ เลยครับ
โอ้โห 10 ล้านกับแค่งานวิ่งงานเดียวเนี่ยนะคะ
ครับ แต่ UTMB หรือ Ultra Trail du Mont Blanc เนี่ย มันคือสุดยอดแบรนด์วิ่งเทรลของโลกเลยนะ การันตีมาตรฐานดึงนักวิ่งทั่วโลกได้
แล้วในมุมมองคุณธนาธรที่สะท้อนในบทความเนี่ย เขามองว่าการลงทุน 10 ล้านนี่มันคุ้มไหมคะ
เขามองว่าคุ้มค่าครับ
คุ้มค่ายังไงคะ
คือต้องมองภาพรวมไม่ใช่แค่ค่าลิขสิทธิ์ แต่ดูผลประโยชน์ที่ตามมาด้วย
เช่น
ก็จำนวนนักวิ่ง ผู้ติดตามที่เข้ามาในพื้นที่ กระตุ้นเศรษฐกิจ ร้านค้า ที่พัก การเดินทางต่างๆ แล้วก็เป็นการโปรโมทเบตง โปรโมทไทยในระดับโลกด้วย
หมายความว่ามันได้ผลต่อเนื่องไม่ใช่แค่วันแข่ง
ใช่ครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน เขามองว่าคนในพื้นที่ก็ได้เรียนรู้ ได้ประสบการณ์ทำงานกับทีมงานระดับโลกด้วย เป็นการพัฒนาคนไปในตัว
งั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่าการวิ่งครั้งนี้ของคุณธนาธรเนี่ยมันให้มุมมองที่ใหญ่กว่าแค่เรื่องความอึดของนักกีฬา
ครับ ชัดเจนเลย
แต่เป็นการชี้ให้เห็นว่ากีฬาเนี่ยโดยเฉพาะการท่องเที่ยวเชิงกีฬา ถ้ามีชุมชนเป็นหัวใจสำคัญจริง ๆ มันสร้างเสน่ห์สร้างความอบอุ่น แล้วก็ยกระดับไปสู่สากลได้
ถูกต้องเลยครับ แล้วเรื่องการลงทุนหลัก 10 ล้านกับ UTMB ก็เหมือนเป็นการยืนยันว่าการลงทุนเพื่อให้ได้มาตรฐานโลกเนี่ย มันสร้างผลตอบแทนที่คุ้มค่าได้จริง ๆ ถ้ามองกว้างๆ ทั้งเศรษฐกิจ ทั้งการพัฒนาคน พัฒนาพื้นที่
อืม น่าคิดตามมาก ๆ เลยครับ
ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามต่อยอดที่น่าสนใจนะครับว่า ถ้าเราจะเอาโมเดลแบบเบตงเนี่ยไปใช้กับพื้นที่อื่น ๆ ในไทยบ้าง
ครับ
ความท้าทายมันจะอยู่ตรงไหน การจะสร้างสมดุลระหว่างการทุ่มเงินเยอะๆ เพื่อให้ได้มาตรฐานโลก กับการทำให้แน่ใจว่าประโยชน์มันตกถึงชุมชนจริง ๆ แบบยั่งยืน ไม่ใช่จัดงานใหญ่ตุ่มเดียวแล้วหายไป
อืม จริงด้วยค่ะ จะทำยังไงให้มันสมดุลให้ชุมชนได้ประโยชน์จริง ๆ แล้วก็โตไปด้วยกันแบบแข็งแรงครับ ก็น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องขบคิดกันต่อไปสำหรับการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงกีฬาในบ้านเรานะครับ